อีกหนึ่งประเพณีที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันแล้วก็เป็นเอกลักษณ์นะคะนั่นก็คือการบวชส่างลองนะคะที่จังหวัดเชียงใหม่เองค่ะพี่น้องชาติพันธุ์ไทยใหญ่นะคะก็นำบุตรหลานกว่า 103 คนมาร่วมพิธีบวชส่างลองหรือฟื้นประเพณีปอยส่างลองที่ธรรมสถานม่อนพญานาคราชอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ บรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะเป็นบรรยากาศที่ธรรมสถานม่อนพญานาคราชที่อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะที่นี่มีการจัดงานรื้อฟื้นประเพณีปอยส่างลองเป็นการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนของชาวพี่น้องชาวไทยใหญ่นะคะโดยมีขบวนแห่ส่างลองพระมหาเจดีย์ภูริทัตนาคราชมีความกว้าง 40 เมตรยาว 60 เมตรสูง 59 เมตรค่ะซึ่งยังอยู่ระหว่างการก่อสร้างโดยในปีนี้มีผู้ปกครองพาบุตรหลานมาร่วมบรรพชาสามเณรจำนวน 103 คนแต่งกายชุดเจ้าชายน้อยไทยใหญ่นะคะประดับด้วยเครื่องประดับทองคำเพชรพลอยและสีสันของเสื้อผ้าอย่างสวยงามค่ะมีญาติญาติพาขี่คอเดินรอบพระเจดีย์นะคะโดยไม่ให้เท้าส่างลองเนี่ยเหยียบพื้นดินจนกว่าจะเข้าพิธีบรรพชาเป็นสามเณรค่ะโดยมีการเต้นไปตามจังหวะเสียงดนตรีมีกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ชาวไทยใหญ่ร่วมประเพณีแห่ครัวตาลนะคะชายฉกรรจ์เกือบ30 คนเลยก็ช่วยกันแบกนี่เขาจะมีการแห่แบบนี้นะคะ
ค่ะ
บรรยากาศคึกคักเลย
ซึ่งประเพณีปอยส่างลองเนี่ยก็คือการบรรพชาหรือว่าการบวชสามเณรของชาวไทยใหญ่ เป็นประเพณีสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน การจัดงานที่ธรรมสถานม่อนพญานาคราชก็เพื่อเป็นการรื้อฟื้นประเพณี และการบวชเพื่อทดแทนคุณบิดามารดา และการบวชเรียนก็ยังเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาอีกด้วยนะคะ
ค่ะเขาบอกว่าการบวชแต่ละปีบวช
อืม
ปอยส่างลองเนี่ยนะคะ 1คนที่จะบวชต้องเตรียมเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายแล้วก็เครื่องอัฐบริขารรวมกว่า
ค่ะ
50,000 บาทใช้งบประมาณเยอะเหมือนกัน
อืม ก็เรียกว่ายิ่งใหญ่มากๆด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ